สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สิพามารู้จักสมุนไพรที่มีดอกสวยงามครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ดอกสวยงามครับพี่น้องครับ
มาต้นผี
เฮามากับ Esan Madame Tik เด้อพี่น้องนี่พามาเบิ่ง
พี่น้องครับ ต้นทองแมวหรือว่าต้นซองแมวครับพี่น้องครับ ดอกสวยงามเนอะ เป็นไม้พุ่มล้อเลื่อยครับพี่น้องครับ ไม้พุ่มกึ่งเลื่อยครับพี่น้องครับ ต้นซองแมวหรือว่าทองแมวครับพี่น้องครับ
ห้องหลายๆสื่อแล้ว
ดอกสวยงามครับ เบิ่งเป็นระยะเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ผลของเขาพี่น้อง เป็นไม้พุ่มล้อเลื่อยครับพี่น้อง เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยครับพี่น้องครับ สรรพคุณทางยาสมุนไพรของทองแมวครับพี่น้องครับ ใบสดใส่ตำพอกศีรษะเป็นยาแก้ปวดศีรษะครับพี่น้องครับ ตำพอกศีรษะครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ปวดศีรษะครับ และก็ใส่เป็นยาล้างตาได้พร้อมพี่น้องครับ สงสัย ตำเป็นน้ำเอาน้ำนะพี่น้องครับ ล้างตาได้พร้อมครับพี่น้องครับ ดอกใส่ผสมกับใบแจงครับพี่น้องครับ และก็สารส้ม ใส่กับน้ำเจียว ปิ้งครับพี่น้องครับ น้ำน้ำเขียวปิ้ง น้ำน้ำเสี้ยวปิ้งครับพี่น้องครับ เป็นยากระสายครับ ไม่หยอดตาล้างตาได้ครับพี่น้องครับ น้ำครับ คั่นจากใบใส่หยอดหู เป็นยารักษาหูปวดอาการปวดหูครับพี่น้องครับ เป็นยาล้างหูล้างตาครับพี่น้องครับ ใบน้ำมะตำเอาน้ำน้ำอมครับพี่น้องครับ ใบสำคัญนะพี่น้องเนาะ ใบน้ำมะ เดี๋ยวกันนะครับ น้ำคั่นจากใบครับหยอดหูเป็นยารักษาอาการปวดหูครับพี่น้องครับ ใบน้ำมะต้มพี่น้อง เอาน้ำมาอมครับบ้วนปากครับพี่น้องเป็นยารักษาอาการปวดฟันครับ แล้วก็เป็นยาระบายพี่น้องครับ ต้มเป็นยาเป็นยาระบายพี่น้องครับ แล้วก็เป็นไส้เป็นยา ล้างแผลพี่น้องต้มเอาน้ำล้างแผลครับพวกใบเขาสำคัญเลยครับพี่น้องครับใบ ใบ ป้อมๆเนาะครับพี่น้องอ่าหนาหนาหนานิดนึงครับพี่น้องครับ เป็นยาล้างแผลแล้วก็เป็นยาแก้บวมเด้อพี่น้องเด้อ ใบเพิ่นสำคัญครับเป็นยาครับทุกทุก ทุกตำราก็สิเป็นยาเอามาใส่ใบพี่น้องครับ ตำราตำรายาพื้นบ้านอีสานนะครับพี่น้องครับ จะใส่รากทองแมว มาผสมกับรากก้านทอง รากกระเจียนพี่น้อง และรากตอใส่ ใส่ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงเลือดครับพี่น้องครับ ครับน้ำข้าวป่าหลังคลอดของผู้หญิงครับพี่น้องครับ และก็แก้อาการปวดเมื่อยครับพี่น้อง รากของเขาครับ ราก รากของเขาครับของเขาครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องต้นทองแมวหรือว่าซองแมวครับพี่น้องครับ เป็นระยะสวยเด้อ เป็นไม้ประดับก็สวยพี่น้องแต่เขามีหนามครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยครับพี่น้องครับ ดอกสวยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งความสวยงามอีกเทื่อนึงครับ หาผลให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ไหมแต่เพิ่นเห็นผลแล้วเนาะ ออกสวยงาม ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จักต้นทองแมวหรือว่าซองแมวครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีครับ